สวัสดีครับ จากร้าน EV PROSHOP นะครับ วันนี้ทางร้าน EV PROSHOP นะฮะจะพาไปดูรถกอล์ฟนะครับหกที่นั่งนะฮะ คือจะไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงเกือบเท่ากับรถกอล์ฟจริงๆเลยนะครับ แต่ตัวนี้ จะใช้งานเป็นรถ ตามหมู่บ้านนะฮะ ที่ใช้ตามหมู่บ้านนะฮะ หรือใช้ส่วนตัวแต่ไม่ได้ลงพื้นหญ้าที่เป็นสนามกอล์ฟจริงๆนะครับ ทำไมถึงจะลงสนามกอล์ฟไม่ได้นะฮะเดี๋ยวพาไปดูนะครับ โอเค นี่นะครับ รถกอล์ฟนะฮะ EV หกสี่หก นะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น EV หกสี่หก นะฮะ ครับผม ตัวนี้ที่ว่ามันลงสนามกอล์ฟไม่ได้เพราะว่าล้อครับ ล้อตัวนี้เป็นล้อใหญ่แต่หน้าแคบนะฮะ เดี๋ยววิ่งเข้าไปในสนามกอล์ฟนี่ก็มีสิทธิ์มีโอกาสจมเลยนะครับ ตัวนี้เหมาะกับอะไรเหมาะกับ ตามหมู่บ้านนะฮะใช้งานตามหมู่บ้านตามแหล่งชุมชนนะฮะรีสอร์ทรับลูกค้า ตัวนี้นี่เหมาะเลยนะครับ เหมาะ กว่ารุ่น อี วี สี่สิบหก ที่เป็นหกที่นั่งนะฮะ ซึ่งตัวนั้นจะค่อนข้างแคบกว่าตัวนี้กว้างกว่ายังไงเดี๋ยวมาดูนะฮะ โอเค นี่นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวดูคันนี้ดีกว่าคันสีขาวนะครับ นี่นะฮะ เบาะนั่งได้สองคน นะฮะแต่ละตอนนั่งได้สองคนสบายๆนะครับ นี่นะฮะ คือจะมีพื้นที่ค่อนข้างเยอะกว้างนะครับ นั่งได้หกคนแน่นอนนะครับ โอเค แล้วก็ระบบพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนพวงมาลัยรถยนต์นะครับ นี่นะฮะเป็นพวงมาลัย กลมนะครับ หมุนได้เหมือนรถยนต์นะครับเลี้ยวได้เหมือนรถยนต์เลย นะครับ โอเค เปิดสวิตช์ดู นะฮะ อันนี้ เปิดสวิตช์ขึ้นมาปุ๊บก็จะเป็น ตัวนี้นะครับระดับแบตเตอรี่นะครับจะมีทั้งหมดสี่ขีดจะค่อยๆดับ จากฝั่ง ด้าน ขวานะครับค่อยๆดับมานะฮะ ตัวนี้มีวิทยุเทปให้ด้วยนะครับต่อ เอ็ม พี สาม ได้ นะฮะเสียบ ยู เอส บี ได้ต่อบลูทูธได้นะครับ โอเคนะฮะ แล้วก็ในส่วนของการขับเคลื่อนนะฮะตัวนี้จะเดินหน้าถอยหลังได้โดยกดที่ปุ่มนี้นะครับ on ข้างบนนี้นะฮะก็คือเดินหน้านะครับ ลงมาข้างล่างก็คือถอยนะครับตอนถอยจะมีเสียงนะครับตัวนี้จะเป็นปุ่มปรับความเร็วนะครับ นะฮะหมุนย้อนย้อนเข็มนาฬิกานะครับก็จะช้าลง เนี่ยนะฮะหมุนย้อนทวนเข็มนาฬิกาจะช้าลงนะครับตามเข็มก็จะแรงขึ้นนะครับเร็วขึ้นนะครับ โอเค ครับอ่ะเดี๋ยวผมลองขับให้ดูนะฮะ นี่เดินหน้านะครับอ่ะเราปรับไป อ่า โอเค ถอย วงเลี้ยวจะกว้างนิดนึงนะครับ โอเคอ่ะถอย ถอยถ้ารู้สึกเราถอยแรงไปนะครับรู้สึกว่า อ่ามันพุ่งมากเกินไปเราหลีลงมานะครับทวนเข็มไว้นิดนึงนะฮะ อ่าก็จะเบาลงนะครับ อ่าเดินหน้า โอเค อ่าปรับให้มันช้าหน่อยนะฮะ จะได้ smooth หน่อยนะครับ อ่าถอย โอเค เดินหน้านะครับ นี่ฮะขับเหมือนรถยนต์เลยนะครับ เร่งได้ โอเค หน้านะฮะ ความเร็ว ดีมากนะฮะ เบรกนะฮะก็ตรงเท้าก็จะมีเบรกกับคันเร่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้ จะมีเกียร์ slow จอดรถให้สนิทนะฮะแล้วก็ ดันลงไปนะครับเป็นเกียร์ slow นะฮะ อ่าจะกระตุกนิดนึงนะฮะ ตัวนี้ไว้สำหรับขึ้นทางลาดชันนะครับ นั่งกันหลายคนแล้วขึ้นทางลาดชันขึ้นเนินสูงๆก็ใช้เป็นเกียร์ slow นะครับ โอเค จะเปลี่ยนเป็นเกียร์ high ยกขึ้นนะครับ โอเคอ่าจะดังแต๊กนิดนึงสับเกียร์นะฮะ โอเค อ่าเรามาดูก้านที่ปัดน้ำฝนนะครับมีอยู่นะครับมีอยู่ฝั่งนี้ อ่าต้องเปิดข้างบนก่อนนะครับ อ่าตัวนี้ฮะ ปัดได้นะครับ โอเค นะครับตัวนี้เปิดปิดไฟ นะฮะเป็นการเปิดปิดไฟแล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ นี่ฮะกดเข้าไปนะครับจะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ ดึงขึ้นมาก็จะปิดนะครับ กดเป็นไฟฉุกเฉินนะครับดึงขึ้นมาปิดนะครับ ลองเร่งดูนะฮะโอเค แบตเตอรี่นะครับ ก็จะเหมือนรถไฟฟ้าสามล้อทั่วไปก็คือว่าเราจะดูตอนที่ เราเร่งเครื่องนะครับช่วงที่ความเร็วคงที่นะครับว่าระดับแบตเตอรี่อยู่เท่าไหร่นะครับบางทีจอดปุ๊บระดับแบตมันอาจจะขึ้นเพิ่มขึ้นมาเองได้นะครับ ในส่วนของแต่ ตัวนี้นะครับจะเหมือนรถยนต์เลย อ่า กดได้เหมือนรถยนต์นะครับ โอเค แล้วก็จะมีในส่วนของเบรกมือนะครับ เบรกมืออยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ ตอนนี้อยู่ระดับด้านบนนี่คือยังไม่ได้เบรกมืออยู่นะครับ กดเข้าไปปุ๊บเลื่อนลงมา อ่า อันนี้ก็คือล็อกเบรกแล้วนะครับ ตัวนี้คือล็อกเบรกแล้วนะครับ อ่า จะเอาขึ้นนะครับ ก็กดเข้าไปอีกทีหนึ่งยกขึ้นให้สุดนะครับ อันนี้ก็คือปลดเบรกนะครับ โอเค อ่า เดี๋ยวมาดูใต้เบาะตัวนี้นะฮะ เก็บของได้ นี่นะครับ เก็บของได้กว้างขวางนะฮะ โอเค ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่อยู่ข้างใต้นะครับ กับของกล่อง control นะครับ ด้านหลังก็เปิดได้เก็บของได้เหมือนกันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ใช้กุญแจนะครับ เปิดด้านหลังนะครับ กุญแจอยู่กับชุดด้านหน้านะฮะ ก็จะมีอีกคู่หนึ่งนะครับ อ่า ตัวนี้หมุนปุ๊บยกขึ้นนะฮะ นี่นะครับ นี่ก็จะเป็นช่องเก็บของอีกช่องหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นช่องเปิดแบต เปิดแบตก็คือดึงตัวนี้ขึ้นมา ดึงสลักล็อก อ่า ตรงนี้จะเป็นแบตเตอรี่อยู่ด้านในนะครับ โอเค ต้องดันตัวนี้นิดหนึ่งครับ โอเคครับผม ตัวนี้สเปคนะครับ มอเตอร์ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะฮะ แบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์ ล้อ ตัวนี้เป็นล้อแม็กหน้าหลังนะครับ ตัวนี้จะเป็นล้อแม็ก สิบ นิ้วนะครับ ยางจะเป็นไซส์ หนึ่งร้อยทับเก้าสิบ ขีดสิบนะครับ ก็คือทั้งสี่ล้อเลย จะเป็นล้อที่ขนาดใหญ่ ขึ้นเนินได้ง่าย ไปถนนที่มีหลุมมีบ่อ ก็จะไม่ค่อยสะเทือนมากนะฮะ เพราะตัวนี้ยางใหญ่นะครับ ล้อใหญ่นะฮะ ระบบการสะเทือนข้างหน้านะฮะ ข้างหน้าจะเป็นโช้ค โช้คอัพนะครับ ข้างหลังจะเป็นแหนบนะฮะ ข้างหลังจะเป็นแหนบนะครับผม แล้วก็ในส่วนของที่นั่งสองตอนด้านหลังนะครับ ตรงกลางกับด้านหลังก็จะมี belt ให้นะฮะ มีสาย belt ให้ safety นะครับ ครับ ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็มีที่จับนะฮะ โอเค อ่ะ แล้วตัวนี้เรามีในส่วนของ roll bar ให้ด้วยนะครับ เป็นกันชนด้านหน้ากับกันชนด้านหลังมีให้เรียบร้อยนะครับ โอเคครับผม รถสี่ล้อไฟฟ้านะครับ ขนาดใหญ่นะครับ รถกอล์ฟหกที่นั่งนะครับ ตัวนี้เราเรียกเป็นรถกอล์ฟหกที่นั่ง รหัส อี วี หกสี่หก ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อทางร้าน EV PROSHOP ดับเบิลยู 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 อี วี PROSHOP หรืออยากจะเข้ามาทดลองขับ search ใน Google Map ได้เลยครับ EV PROSHOP ขึ้นเลยนะฮะ หรือถ้าอยากจะโทรมาสอบถามติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง หก ห้า สี่ หก ห้า หก สอง ขอบคุณมากครับ